เรื่องเรื่องนี้ต้องแยกเป็นสองสองกรณีเนาะคือ อ่ากรณีแรกคือผลกระทบทางเสียงกรณีที่สองคือถูกเวนคืนเลยคือบ้านหายไปเลย สำหรับผลกระทบทางเสียงเนี่ยพรบสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันกำหนดว่าต้องทำ อี ไอ เอ นะครับก็คือรายงานการประเมินผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม นะครับเราก็หาทางแก้เราก็ต้องในรายงานนี้มันต้องมีแนวทางแก้ไขแล้วก็ชดเชยนะครับแล้วก็บรรเทาผลกระทบอ่ะนะครับถ้ารายงานฉบับนี้ ทำไม่ถูกต้องหรือว่า ไอ้แนวทางการแก้ไขเยียวยาชดเชยเนี่ยมันเราเห็นว่ามันไม่เป็นธรรมอะไรเงี้ย เราสามารถฟ้องศาลปกครองได้นะครับ สุดท้ายเนี่ยพอไปฟ้องศาลปกครองเนี่ยเราอาจจะขอให้ศาลปกครองเนี่ยเอ่อ มีคำสั่งให้บรรเทาทุกข์ชั่วคราวโดยการระงับการก่อสร้างไว้ก่อนจนกว่าจะมีการแก้ไขแผนให้ถูกต้องอะไรทั้งหลายทั้งปวงนะครับ แต่ว่าไอ้การคั้นจะไปถึงขนาดว่าผลกระทบทางเสียงเนี่ย โมเดลการการบรรเทาผลกระทบทางเสียงเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือติดตั้งแผงกั้นแล้วก็จ่ายเงินชดเชยนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างเงี้ยติดตั้ง แบบแผงป้องกันทำหาทางลดลดเสียงรบกวนแล้วก็จ่ายเงินนะครับ ทีนี้เอ่อ ถ้าเขาแก้ไขจนมันแบบศาลเห็นว่ามันเป็นหรือศาลมีคำสั่งว่าให้ทำอย่างใดอย่างหนึ่งไปแล้วแล้วเขาทำแล้วเนี่ยเราก็คงไปขอระงับการก่อสร้างไม่ได้นะครับเพราะก็ต้องเข้าใจด้วยว่าเอ่อกฎหมายมหาชนเนี่ย เอ่อก็มุ่งจะให้คุ้มครองประโยชน์ของสาธารณะนะครับโดยที่ไม่กระทบประโยชน์ของ เอกชนมากเกินไปคือมันต้องได้สัดได้ส่วนกันนะแต่ทีนี้พอพูดเรื่องสนามบินเนี่ยมันเป็นสาธารณูปโภคเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่ใช้กันทั้งประเทศอะแต่ว่าคนที่เดือดร้อนมันก็มีจำนวนหนึ่งอะก็ต้องบรรเทาทุกข์ให้เขาแต่ว่าจะคำนึงถึงคนส่วนน้อยจนที่คนส่วนมากพัฒนาไม่ได้เลยอะไรเงี้ยศาลก็ต้องคำนึงถึงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะถึงขนาดว่าระงับการก่อสร้างสนามบินแบบหยุดไปเลยเลิกโครงการไปเลยอะไรเงี้ยคงยาก นะครับอันนั้นเป็นเรื่องผลกระทบทางเสียง ส่วนเรื่องการเวนคืนเนี่ยมันมีเอ่อมันมีมันมีกฎหมายเรื่องเวนคืนโดยเฉพาะเลย อันเนี้ย รัฐเนี่ยเวนคืนได้แน่นอนแล้วรัฐมีวิธีมีวิธีบังคับให้เราออกจากที่ไปได้เลยด้วยนะครับเพียงแต่ว่ารัฐต้องจ่ายค่าชดเชยในกรณีเวนคืนเนี่ยเราก็ทำได้เพียงแค่ ขอเอ่อขออุทธรณ์ค่าค่าชดเชยถ้าเราไม่ไม่เป็นที่พอใจเราก็ไปยื่นต่อศาลปกครองได้เหมือนกัน แต่ไอไอระหว่างอุทธรณ์หรือว่าฟ้องเรียกค่าชดเชยเพิ่มเนี่ย เราจะไม่สามารถไปขอระงับการก่อสร้างได้นะครับ ไอเวนคืนนี่คือรัฐก็ยึดไปเลยล่ะก็ก็ส่วนเรื่องเงินเดี๋ยวไปว่ากันทีหลังถ้าไม่พอใจก็ไปฟ้องเอาครับก็เดี๋ยวถ้าถ้าต้องเพิ่มก็เพิ่มเพิ่มแล้วก็ศาลก็มีดอกเบี้ยมีอะไรให้ครับ